โต๊ะ22โต๊ะ22อยู่นี่เฮ้ยไปหันเฮ้ยไปหัน
บรรยากาศการกล่าวต้อนรับก็กำลังตามหากัน
บอกเข้ากันสิละ
กำลังตามกัน
เพื่อนที่มาให้ยึดรายชื่อที่เข้าในกลุ่มไลน์นะคะ เราขอบอกว่าณช่วงนี้เรามีอาหารพิเศษให้กับเพื่อน3
อันนี้คือประธาน
อย่าง 4 อย่างด้วยกันอย่างแรกก้อยขมขม
ถ่ายวิดีโอ
อย่างที่สอง
ถ่ายวิดีโอเข้าไป
ปลาร้า ส้มตำ ตำป่า
อันนี้ห้องไหนนี่
ตำข้าวปุ้น
ห้องที่
อย่างที่สามสารพัดยำยำรวมมิตรยำวุ้นเส้นยำหมูยอ
13 โอเค
ยำตีนไก่
เอาเข้าห้อง13
อย่างที่สี่ปลาส้มซึ่งเป็น signature ของกาฬสินธุ์เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครมาเสิร์ฟให้ใช้โต๊ะเราเดินไปเอานะคะคนในโต๊ะเดินไปขอรับได้นะคะเราจะทำเป็นชุดเป็นชุดไปให้โอเคไหมคะ
นั่งจะนั่ง หาเขา
และจะมีสิ่งหนึ่งจะมาก็คือข้าวจีนะคะจะมีข้าวจีแจกให้เพื่อนทุกโต๊ะเลยดีไหมคะ
เอาห้องยังยิบกลมนี่ ห้อง15 โอ้ห้อง15เนาะมาหลายคนดิ
ถ้าดีขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
นี่เท่านี้ โอ้
อันนี้คือการต้อนรับเพื่อนๆในช่วงแรกก่อนนะคะ ถ้ายังหาโต๊ะไม่ได้ยกมือค่ะ
เอาเมียเด้ เมียเด้
หาโต๊ะไม่ได้ยกมือ
เมียเด้ เมียไปเสิร์ฟ
เราส่งชื่อเข้าไปแล้วในไลน์ ยึดตามในไลน์นะคะยึดตามในไลน์
นะครับนี่บรรยากาศในช่วงหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ดู มาเพื่อกำลังมาครับกำลังหนาแน่น
6:30เห็นแล้วเพื่อน
เอาผู้ใดลิ้นเราเป็น
มีที่นั่งหรือยัง
เอารูปใจ
ที่รักมีที่นั่งหรือยัง
เอาผู้ใดได้
วันชาติ ที่รักมีที่นั่งหรือยัง
เจ้
ที่รักคอย มีหมองนั่งไป กันบ่มีฝากไปสักก่อน
เอาวิดีโอ
ห้อง18ห้อง18อยู่ไหนชูมือด้วยค่ะห้อง18พูดเฮ้ยห้อง18ไปหาหมูสาวสวยสาวสวย
อัน มึงมามึงทายเลยที่ห้อง3น่ะ
สาวสวย
โอ้บัดมึงทายกูไม่ได้ทายเนาะ
ในช่วงนี้เรามีข่าวดีมาบอกนิดนึง
ว่ามา
น้องๆค่ะน้องลุงค่ะลุง ลุงได้ยินไหมลูก ลุงจ๋าอยู่ด้านนอกไหม หรืออยู่ตรงไหนเอ่ย ลูกมาเลยประชาสัมพันธ์เลยลูกมา
ฝ่ายประชาสัมพันธ์กำลั
ห้อง17โต๊ะ25
งชี้แจงกำลัง
24 25 26นะคะ
บรรยากาศนะ
โต๊ะละ10คนนะเพื่อน รวม30คนก็คือ3โต๊ะ25 26 27 24 25 26เพื่อนจ้า โต๊ะละ10
บรรยากาศ
สามโต๊ะโต๊ะละ10นะเพื่อนนะโต๊ะละ10 คน
เขาจะกินเหล้า
ด้านหลังยังมี backdrop ถ่ายภาพรวมใจสายสัมพันธ์ฮักกันฮักแฟนแน่นแฟนตลอดกาลนะพี่น้องเด้อร่วมด้านหลังเลยค่ะถ่ายรูปได้อีกค่ะ
เล่นเหล้าให้เขากินเนี่ย เด็กน้อยมาเสิร์ฟเรานะ
ด
ค่ะ
เลข4ใบนั่นแหละนี่แล้วเนี่ยเขาไปกินเยอะนี่
ขอให้ยึดตามลายนะคะเพื่อน
แล้วนี่85มีเท่าไหร่บ้างคนลูก
กาฬสินธุ์จ๋าเพื่อนเพื่อนกาฬสินธุ์อย่าเพิ่งนั่งนะคะดูแลเพื่อนเพื่อนก่อน
เขาซื้อ82บอก 8หาว
ดูแลเพื่อนก่อนเพื่อนให้เพื่อนได้มีที่นั่งทุกคนก่อนนะคะ
เอาไปหน่อยเขาซื้อ22โอ้ยลืมกลับ
อาจารย์สามแพทย์คะมาประชาสัมพันธ์กำหนดการก่อนเพื่อน
เขาที่เสิร์ฟให้บอก
เธอเหนื่อยเหรอ
เอาว่าก้อยเดี๋ยวนี้เขาเสิร์ฟได้คือก้อยตำบักหุ่ง
เอาบรรยากาศ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะครับคลิปนี้
ค่ะ
กับยำ
ในช่วงนี้บุญล้อมจ๋าบุญล้อมอยู่ไหนจ๊ะ บุญล้อมจ๋า บุญล้อมมาเพื่อนมาเล่าถึงกำหนดการพิธีการในวันนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยยึดตามที่เราประชุมมาเมื่อสักครู่นะคะจากการประชุมตัวแทนของ